เนี่ยเราจะทำเอ็นทับหลังเนาะระดับเราก็อันนี้ละ ป้าก็เอาอันนั้นขึ้นมา เอาอันนั้นมาแล้วก็เนี่ย ปลายตรงเนี้ยหนีบไว้เนี่ย หนีบบล็อก ไม่ไว้ข้างล่าง ข้างล่างเนาะเห็นเส้นไหม เนี่ยเส้นเนี้ยที่ผมขีดไว้นะ
ที่นั่นเลย
ไอ้เสมอนั่นแหละ
เสมอนี่ใช่ไหม
ว่าเราทำตรงกลางก่อนเรามีสองคนเนาะ เนี่ยป้า ผมจะเจาะตรงนี้เนาะ
จ้ะ
แล้วป้าก็เอาลวดผูกเนาะ
สั่นไปแล้ววะเนี่ย
ไปหาลวดมาปะเอานั่นก่อน โอเคระดับตรงนี้เนาะ นี่คือระดับที่เราจะเทเอ็นเนาะ ทีนี้เราก็จะเจาะตรงนี้ อันนี้ก่อนก็ได้ เอาท่อไว้อย่างนี้เนาะ เราก็เจาะตรงนี้ เอาข้างนึงก่อนก็ได้เพราะว่ามันทำยาก เจาะได้รูหนึ่งละป้ามา ป้ามาแหย่รูนี้ จริงถ้าเนียนก็ต้องเจาะทะลุเลย
รูไหนอันนี้ไหม
แหย่มา แหย่ทะลุจริงๆผมต้องเจาะตรงนี้ต่อไง ป้าจับไว้ได้ไหมอย่าให้มันตกเนาะ
ได้ได้ได้
ใส่นิดนึง นั่นแหละ ผมจะเจาะตรงนี้
บอก
นี่เป็นอย่างนี้ เราก็จะได้อันหนึ่งละ
มัดขึ้นข้างบนเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
ดึง
ต้องเอา
เอาอะไรอย่าง
ขึ้นข้างบนตรงนี้
โอ้
เป็นรูเนี้ย นั่นแหละ อะไรเนี่ย เนาะ เป็นลักษณะนี้แล้วก็มัดเลยอันนี้ตึงตึง
อืม
ตึงยังเอาให้ตึงๆเนาะ มันจะยากตอนเริ่มต้นนี่แหละ
เอา
นี่แล้วก็มัด เอาง่ายๆอย่างนี้แหละ ลองดูซิว่ามันจะยากไหมต่อไป ได้แล้วเนาะเห็นไหมมันก็จะอยู่แล้วเนาะ ที่เราก็ไปทำปลายเลยไป เราจะได้อยู่ อ๋อปลายแล้วก็ค่อยมา เก็บอันนี้ ป้าถืออันนี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้ อันนั้นก็ประมาณนั้นแหละเนี่ย
ได้ไหม
เราก็เหมือนเดิมแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปข้างในเนาะ ใส่มันเทมาเป็นรูก็ไม่เป็นไร เนี่ยตรงนี้ ก็อยู่ประมาณนี้เจาะปลาย ไม้นี่เป็นไม้เก่า เดี๋ยวนะ ประมาณก่อน นี่แหละเจาะเข้าไป เจาะเข้าไป เนี่ย แค่รอยท่อ รอยเข้าท่อ ทะลุมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ข้างบนก็ตรงนี้ก็ได้ นี่ ป้าลอง ดึงตึงเนาะตึงตึงตรงนี้ แล้วก็มัด มัดเลยมัดให้ตึงๆเนาะ นั่นแหละ
อืมเห็นไหม
เห็นไหมแค่ง่ายๆแค่นี้เราก็จะพอจะได้ เอ็นแบบเอ็นทับรางแล้ว ทีนี้เราก็มาเสริม ตรงกลางหน่อยนึง เสริมตรงกลางสักหน่อยคือตรงนี้เนี่ย เสริมตรงกลางสักสองอันจะได้มันแข็งเนาะเอาตรงนี้ ให้มันแข็งสักหน่อยก็ตรงนี้แหละอ่ะเอาตรงนี้ อันนี้เป็นรูไม่เป็นไรนะ เป็นรูก็ไม่เป็นไรเราอุดได้ เห็นไหม เราก็กะเอาเลยเนี่ยสายตาล้วนๆโอ้ นี่ เราก็เจาะไป ไม่ต้องทำเหมือนชาวบ้านเนาะ กระบงตะปูไม่เอา มีอะไรก็ใช้นั่นแหละ นะ ทิ่มมา รูตรงไหม
ไหนอยู่
แทงทิ่มมา เห็นไหมง่ายไหม มันก็ไม่ยากใช่ไหม อันนี้ก็วางไว้อย่างนี้เนี่ย
อันนี้ทำ
ตึงดึงตึง ตึงตึงเลยนั่นแหละ ตึงตึงเลยเหมือนมัดนั่นแหละ เอาเต็มที่เลยแน่นๆเลย
ใช่
นั่นแหละเสร็จแล้วอันนี้ ทำไง
อันนี้มันยังหลวม
อันนี้ยังหลวมไม่เป็นไร
อันนี้มันทำไม่ได้เลย
อันนี้เราก็มาซ่อมยังไงดี ก็นี่ป้า เราก็จะใช้เนี่ยผมจะเจาะตรงนี้ป้าก็เอาลวดมามัดรอบล้อมเลยเนี่ยเห็นนะ คือตรงนี้ เนี่ย มัดเข้าเสาเลย ยาวเลย ก็มัดให้มันติดกับเสาอะเนาะแค่นั้นแหละ มัดยังไงก็ได้ให้มันอันนี้แนบแนบกับเสาใช่ไหม เพราะว่าสุดท้ายเทคอนกรีตแล้วเราก็ต้องทำไงครับก็ต้องแกะ เอามาลวดมาต่อหน่อยมาตรงนี้ นิดหนึ่ง แล้วก็มาเนี่ยมาตรงนี้ต่อเนาะ แค่นี้แหละ ง่ายๆอย่าทำอะไรยาก ถ้ายากก็ไม่ใช่ใช่ไหม ทำอะไรง่ายๆก็พอแล้ว มาดูนี่ อันนี้เท่ากับ ความหนาของบล็อก ใช้2อันบนกับล่าง เนาะแล้วก็ทำแบบนี้ ระดับก็ตรงนี้ อันนี้ถ้าไม่ได้แล้วก็ยกหน่อยก็ได้แต่ว่าเอ็นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะระดับเอ็นน่ะ ก็เอาประมาณก็ได้ อย่างอันนี้ไม่แน่นก็ทำให้แน่นเนี่ยนะ บีบให้แน่นซะเนี่ย มันรวมๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ย เอาครีมมามัดแน่นๆมันก็จะได้ มันจะได้หนีบอยู่ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ นี่อ่ะ อย่าให้มันขาดก่อนก็พอเนี่ย เพราะว่ามันหย่อนนะหย่อนเกินไปอันนี้ยังหย่อนเกินไป ยังหย่อนเกินไปไม่ใช่ไม่อยู่มันหย่อนเนาะ
ไม่อยู่
มันหย่อนก็ทำให้มันตึง ลองปล่อยสิ โอเคก็พอได้ เดี๋ยวค่อยมาปรับทีหลังนะมาใส่ตรงนี้อีก
มันไม่ได้หนีบได้นี่เนาะหนีบก็เสา
เดี๋ยวค่อยมา งั้นป้าจะปรับเลยก็ได้เนี่ยผมจะเจาะตรงนี้ป้าก็ดึงขึ้นเนาะ
ดึงขึ้นเลยเสีย
เนี่ย มาตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้น มัดติดกับเอ็นก็ได้ไม่มีปัญหาเนาะ
เดี๋ยว
ได้ไหม
ก่อนนะ อ้าว
ดึงเลย เนี่ยดึงกระเสาเอาแน่นๆเลยนะ ทำยังไงก็ได้ให้มันได้แน่นๆ ตรงไหนเป็นรูก็เอาถุงปูนยัด
นี่มันสั่นลวดสั่นเดี๋ยวลวดใหญ่
สั่นก็ต่อ
ต่อครับ
ไม่ใช่สั่นนะคือสั้น <laughs> สั่น สั่นก็คือสั่นไหวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ว่า สั้น
อ้าวปล่อยได้นี่
ตึงแล้วก็สวยงาม
ถึงแล้ว
ตามท้องเรื่อง เนี่ยเราก็จะมาหนีบตรงนี้ต่ออีกสักงานก็พอแล้ว เอา PVC ยัดลงไป PVC ยัดลงไปเนาะ นี่มาดูนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ขวางๆไว้เนี่ย แล้วก็เจาะ มันก็เจาะ ทะลุร้อย ลอยมา
เขา
เข่ามาลอยมา มันก็ทะลุจะได้แทงไหม แทงไหม
แทงแล้วเดี๋ยว
เนี่ย ได้ไหม เดี๋ยวผมทำเอง ทะลุแล้ว ทะลุแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อันนี้เอาลึกๆก็ได้ตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้อง อันนั้นมากบนมากถ้าอยู่ตรงนี้มันจะตึงเลยไง ถ้าอยู่ระดับเนี่ยเนาะ เนี่ยผมก็เจาะตรงนี้ ถ้าเราผิวบนมากมันจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ อันนี้มันจะได้ระยะที่ดี มา ลอยมา อยากทำอะไรยาก ทำง่ายๆ ให้ผลออกมาได้ก็พอ ให้มันเป็นเอ็นก็พอ หมุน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  หมุนตึงๆเลย นี่การหมุนนะก็คือหมุนตรงนี้อย่าไปหมุนตรงนั้นนี่ หมุนตรงข้างล่าง นั่นนะมันจะนั่นแหละก็ค่อยไปบิด ถ้าอยู่ตรงนี้มันไม่ค่อยเข่งเท่าไหร่เนาะนั่นแหละ อยู่ในรูอันนึงหมุนเลยไม่ต้องกลัวมันขาดหมุนเข้าไป นั่นแหละขาดก็ช่างมัน นี่เห็นไหม นี่ ก็ใช้ได้แล้วแค่นี้ เพราะว่าเอ็นแค่10 เซน ข้างบนเราก็แค่10 เซนก็พอละ ตอนแรกเขียน15 เซนเอา10 เซนพอเพราะว่าไม้แค่นี้ทีนี้ก็เหลืออันนี้ เอาเศษไม้มา เราจะเย็บอันนี้เลยเนี่ย พออันนี้ได้ปุ๊บเราจะเย็บเลยป้าเย็บเลยเนาะ เราจะต่อโดยใช้ลวดก่อนไง ได้ละ ผมจับให้ ใครโทรมาเนี่ย มีใครโทร อาม่าวะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มัดเลย เสร็จแล้วนี่เห็นไหม แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้เราก็ได้แล้วการต่อกันแล้วก็เราจะทำงานง่ายแล้ว นี่ก็เจาะ เจาะอย่างเดียวมีหน้าที่เจาะเจาะอย่างเดียว นี่ ใหญ่ไหม
นี่ใช่ไหม
นั่นแหละ ถือไปก่อนเห็นไหมว่าแค่นี้มันก็จะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็มาอยู่นี่ นี่เดี๋ยวเราลอยเอาดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปะปะ นี่เราดับได้ อันนั้นสูงจังมันเดี๋ยวก็ตอนเทมันก็ ไอ้น้ำหนักปูนมันก็จะบอกระดับเราเองนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยแทงมา แทงมาโอเคจบ
ได้แล้ว
นี่เราก็เอาตรงนี้ก็ได้นะ ง่ายนิดเดียว
ลองเอาหินนี้บ้างนะ
ผมก็เจาะตรงนี้
หินมันกลายเป็นอย่างนี้ทำไมมันแตกหมด
ระดับได้ไหมป้าเนี่ยคิดว่าได้อยู่นะ นี่ก็เศษไม้พาเลททั้งนั้นแหละ
ดีแล้วว่าฉันจะได้สิ
ไม่รู้มันอยู่ไหนวะ
ดึงเลยนี่นี่
นะ ทะลุยัง
ทะลุแล้ว
นะ ดึง ดึง อ่ะมัดแค่นี้เอง นี่คือระดับมันป้าเล็งตรงนี้หน่อยเนาะ
จ้ะ
ให้มันสูงแล้วผมจะอันนั้นไว้ นี่แหละแล้วก็ทำให้มันตึงซะ แค่นี้ก็ได้ละ
เขียนติดด้วย เราสามารถเอาไปเขียนกระดานได้ไหม
อันนี้ก็เหมือนเย็บผ้าแหละอ่ะ นี่เจาะซ้ายเจาะขวาก็เอาสัก4รู นี่มีรูอยู่แล้วเอารูใหม่